สวัสดีค่ะ ตำแหน่งที่6ค่ะเมื่อกี้คือเรามัวแต่ทำความเข้าใจกับไพ่นะเราไม่ได้พูดนะก็เลยทำใหม่อ่ะเข้าใจจับใจความได้แล้ว คือ บุคคลเนี่ยนะ คือมือที่สามค่ะมือที่สามคือมือที่สามเขาต้องการ คืออะไรที่คุณมีนะคือเขาต้องการหมดเลยเขาอยากได้หมดเลยที่คุณมีบ้านรถที่ดินทรัพย์สิน คือเพราะว่าเขาอยู่กับแฟนของคุณใช่ไหมเขาก็อยากได้ไงอะไรที่เป็นของคุณคือเขาจะเอาเขาจะอยากได้อยากเอาอยากมี เขาจะเอาอ่ะเนี่ยไงบ้านก็จะเอาความสุขอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะเอาไงเห็นไหม พากันกินดื่มแล้วก็ยุแยงตะแคงรั่วมีความสุขนินทาว่าร้ายคุณนะในขณะที่คุณนะเนี่ย ทำงานคนเดียวลำบากลำบนนะเนาะคุณไม่ได้ทำอะไรเขาเลย โดนเขาแกล้งเห็นไหมโดนเขาแกล้งสารพัดแกล้งนี่ไงโดนเขาแกล้ง ผู้ชายเหรอ ผู้ชายก็ไม่เห็นจะช่วยเหลืออะไรคุณเลยนะ ผู้ชายก็ไปอยู่กับมือที่สาม ก็สนุกอะก็มีความสุขอะก็ เพราะสิ่งนี้ที่เขาทำอะคือ เจตนาแหละ ไม่มีไม่คือ ทำไปเพราะแบบว่า สนุกสนานไงคือแบบ ไม่คิดอะคือ อยากทำก็คือกูทำอะคือคิดคือไม่คิดอะคือ อยากทำทำเลยอะไรเงี้ยจบคือแบบลืมไตร่ตรอง ลืมไตร่ตรองกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตนะ สุดท้ายท้ายที่สุดแล้วก็ สิ่งนี้เหรอ สิ่งนี้ก็คือ มันก็จะเป็นการ ผูกพันธนาการชีวิตเขาเองอะนะ กับมือที่หนึ่งและก็มือที่สามอะนะมันก็จะผูกพันธนาการของเขาเองท้ายที่สุดแล้วจะเป็นยังไงเหรอตำแหน่งนี้เหรอตำแหน่งนี้ก็คือเป็นตำแหน่ง อาริใช่ปะก็เอามาดูกันว่าสุดท้ายแล้วคุณกับเขา จะจบกันถาวรใช่ไหม ใช่สุดท้ายท้ายที่สุดแล้วคุณก็จะจบกับบุคคลนี้ถาวรคุณปล่อยวางกับบุคคลนี้คุณไม่ยึดติด คุณขอตัด ความผูกพันนะตัดออกจากผู้ชายคนนี้นะปล่อยให้เขาไปอยู่กับ มือที่สาม third party หรือไปมีความสุขอะไรก็แล้วแต่คือคุณยอมตัดคุณปล่อย ให้ผู้ชายคนนี้ไปมีสิ่งเหล่านั้นนะ เพราะมันเป็น The Devil แล้วเนาะมันก็ ความผูกพันกับคุณเขาก็มีก็แต่ว่าเขาหยุดทำสิ่งนี้ไม่ได้ไง หยุดตัวเองไม่ได้ห้ามตัวเองไม่ได้อะไรเงี้ยนะ ตีไปอีกเรื่องหนึ่งก็คือมันเป็นการแบบว่า มีโดนทำเสน่ห์ทำของอะไรอย่างนี้ด้วยนะผู้ชายคนเนี้ย โดนทำเสน่ห์ด้วยให้หลงไหลคลั่งไคล้เขานะมือที่สามนะแต่สำหรับกับคุณนะก็คือคุณตัดจบไปเลยเพราะว่าถึงจะไม่ทำเสน่ห์ใช่ไหมบุคคลเนี้ยเขาก็ ระริกระรีกับบุคคลนี้ตั้งแต่เริ่มแรกเดิมทีแล้วไงเพราะความที่เขาระริกระรีกับบุคคลนี้ใช่ไหมตั้งแต่เดิมทีทีนี้ มันก็เลยทำให้มือที่สามทำสิ่งนี้ไง แต่ตอนนี้ถามว่าคุณใส่มนต์ดำไปหรือยัง ไปหรือยังคะ กับผู้ ยังหรือว่ายังอยู่ มันก็อยู่ ก็ยังอยู่กับผู้ชายคนนี้นะเขาก็ทำใส่ผู้ชายคนนี้นะก็อยู่กับผู้ชายคนนี้ แล้วกับผู้หญิงล่ะเขาทำได้ไหม อย่าดูเลยผู้หญิงเพราะว่า ไม่เกี่ยวกับผู้หญิงเขาทำใส่ผู้ชายคนเดียวให้ผู้ชายลงเขานะทำเสน่ห์